มามามาหลังเกม
เอาเอาละครับผมมา
ครับ
เพชรรุ่งอะไรเนี่ย
รุ่งเรืองเล็กครับ
เอ้ยเห็นไหมล่ะ รุ่งเรืองเล็ก
ครับ
โอ้ยไม่ได้สัมภาษณ์น้องนานละ
ครับ
ไม่ได้สัมภาษณ์น้องนานละโอ้ไปไหนมาเนี่ย
ก็ติดติดทหารครับ
ที่ทหารเหรอที่ไหนครับที่ไหน
ครับ อยู่ราชบุรีครับ
ราชบุรียศอะไรตอนนี้
ครับ เป็นพันพลทหารเฉยๆครับ
อ๋อพลทหารเหรอแล้วไม่เป็นทหารเลยเป็นทหารเลยไหม
ก็ขอลาเขามาต่อยครับ
อ๋อลาถ้ามีโอกาส
ครับ
ถ้ามีโอกาสนี่ไปทหารเลยยกให้กำทัพกองทัพไปเลยกองทัพบกใช่ป่ะ
ครับ ครับกองทัพบกครับ
เอาล่ะครับผม รุ่งเล็กวันนี้ไม่ครบห้ายกนะ
ครับ
ชนะเขากรรมการจับเหรอไปไปทำที่ท่าไหน
จับยกห้าครับ
ถึงกรรมการจับผู้ชกอ่ะ
ครับไม่รู้สู้ไม่ได้แล้วผม
เดี๋ยวดูดูดูสู้ได้โอ้วันนี้มาดีมากเลยวันนี้
ครับ ครับ
โอ้ยวันนี้ วันนี้พอใจขนาดไหนครับ
ก็พอใจมากครับ ก็ซ้อมมาดีตั้งใจซ้อมมา
ตั้งใจซ้อมซ้อมมาดี
ครับ
ซ้อมที่ไหนนี่
อยู่ค่ายเกียรติฟ้าลิขิตครับ อยู่ที่บ้านครับ
อ๋อ วันนี้นี่เป็นไฟท์ที่เราแจ้งเกิดไหมหรือไง
ครับแจ้งเกิด
แจ้งเกิดเหรอขอโทษนะ
ครับ
แพ้มากี่ไฟท์
ก็หลายไฟต์เลยครับ
อ้าวเหรอโอ้ถึงสามไฟท์ไหม
เกินครับ
เกินเหรอ
ครับผม
เอ้ยตัวอะไร
นี่เป็นนักมวยที่
ต่อยขนาดนี้ไม่น่าแพ้ขนาดนั้น
เออตอนขนาดนี้ไม่ได้แพ้ขนาดนั้น
อืมใช่ใช่อ่าจริง
เออ มันเหมือนกับว่างวดก่อนก่อนหน้านี้เหมือนกับจะแจ้งเกิดได้ที่ไหนราชราชดำเนินป่ะ
ครับ ราชดำเนินครับ
เออไปแพ้ไปแพ้ใครเอาเนี่ย
วันนั้นก็ชนะเพชรใหม่มาก็ล่าสุดเพิ่งไปแพ้อ่าอสูรน้อยครับ
อสูรน้อย
ใครนะ
อสูรน้อยครับ
อสูรน้อย
อาสุน้อย
ครับเจอ
ที่ อ่าเนี้ยอะไรนะ
อยู่กองกองกองทัพอากาศ
ที่ไหน
กองทัพอากาศ
ครับ
อ๋อเหรอคาใจใครเอ้าที่ผ่านมาเนี่ยเอา
คาใจอสูรน้อยเหรอครับ
อาจารย์อสูรน้อยนะ
อาสูรน้อยใช่ไหมพิกัดเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยยี่สิบสี่นี่แหละครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่นิ่งยังนี่น้ำหนักนิ่งยังนิ่งยัง
นิ่งครับนิ่ง นิ่งแล้วครับ
นิ่งแล้วร้อยร้อยยี่สิบสี่นี่เป็นน้ำหนักที่สุดของเราเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
โอ้ยเอาล่ะครับ วันนี้วันนี้มีมีอาชีพไหมนี่
ไม่มี ไม่มีเลยครับ
โอ้เสียดายนะ
อ๋อเสียดาย
ครับ
คือฉายม้วนเดียวเลย
ครับ
ขึ้นมาก็ต่อแล้วก็ยาวเลย
ครับ
ราคาไม่กลับมาเลย
ใช่ครับ
ตามเป็นไปตาม โอ้โหเอ่อคอคอคอรมอ ตามที่จะลง เอาละครับวันนี้หวานใจมามาเชียร์ด้วย
ครับ
วันนี้ โอ้ยวันนี้ วันนี้อยากจะบอกแฟนมวยยังไงเอาบอกได้เลย
ก็ ก็ ก็ลบคำสบประมาทได้แล้วครับ ก็
อ่า
วันนี้ทำเต็มที่ตั้งใจซ้อมมาเต็มที่เลยครับ
โอ้ยใครมาสบประมาทเราเนี่ยฮะ
ครับ
เออไม่มีหรอก
ในคอมเมนต์ก็มีเยอะอยู่ครับก็
เออ นะไม่เป็นไรนะ
ก็ไม่ไม่อ่านไม่ท้ออะไรครับ
ไม่ท้อนะ
ก็เก็บไปแก้ไขนะครับ
เออ ดีมากเก็บเก็บคอมเมนต์ต่างๆ เราไปปรับปรุงแก้ไข ใครที่ว่าเราก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
เป็นบทเรียนเป็นอะไรแล้วแต่นะ ก็เราก็ทำทำได้ละ
ครับ
วันพระมันไม่มีวันเดียว มันมีวันโกนด้วยนี่
ใช่ครับ
นั่น
ใช่ไหม
ถูกครับพี่ออสถูก
เออโอเคโอเค อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์แต่งงานกันหรือยังเนี่ยโทษนะ
ครับ ยังครับ
เอายังเป็นแฟนกันเหรอ
ครับ
ใกล้แล้วแหละใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออย่างหยอกหยอกหยอก
วันนี้วันนี้ มาเชียร์บ่อยไหมครับหรือไงมาบ่อย โอ้ไฟที่แพ้ก็ก็มาให้กับขอโทษให้กำลังใจกันยังไงเนี่ยเอาตอนเอาสมสมเอ่อตอนที่แพ้มาเรื่อยๆเนี่ยสามสี่ไฟต์เนี่ยเอาบอกบอกบอกแฟนยังไง โอ้ยทำเต็มที่ไม่เป็นไร ขอให้ทำเต็มที่ ใช่ไหมเหมือนไฟที่เราไปต่อร้อยละบาทอะนะ
ครับ
กี่ปีแล้วตอนนั้นโอ้ย
อันนั้น มันกี่ปีแล้วไม่รู้เลย
หลายปีแล้วครับ
เออโอ้ยไม่ไม่เป็นไรมันมันเป็นบทเรียนนะ
ครับ
อ่ะไฟไฟนี้ไฟนี้บอกบอกแฟนว่าไงอ่ะ ไฟเนี้ย
เก่งมาก
บอกแฟนว่าเก่งมากอ่ะก่อนก่อนชกบอกว่าไง
ก่อนชกไม่ได้พูดกันเลย
สู้เต็มที่
ไม่พูดอะไรมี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 ของขวัญอะไรให้แฟนไหมวันนี้หรือว่ามีหอมแก้มรับชัยแล้วอะเนาะ
เออพูดเลย
ค่ะ
เอาล่ะครับฝากแฟนมวยติดตามแฟนหน่อยวันนี้เขากลับมาแล้วนี่เอาบอกให้เลย บอกแฟนมวยได้เลยครับ
อ่าฝากฝากเชียร์
อ่าฝากเชียร์ฝากเชียร์พี่
ฝากเชียร์รุ่งเรืองเล็กด้วยนะ
อ่านะครับผมแล้วอ่าโอ้ยเนาะเอาเอา
ไม่ต่อต่อต่อไปเพชรดีก็มีรางวัลเยอะแล้วนะ
นะ เออมีรางวัลอยากอยากอยากจะไปอยากอยากจะไปพรีเมียมไหมอ่ะหรือ
ไปนะเออ พรีเมียมไหมมีรางวัลน็อกอะไร
เขามีรางวัลเยอะเลย
อยาก
รู้ข่าวแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วครับ
อ่า
เอามีโอกาสนะทำฟอร์ม
เออทำฟอร์มไม่ดี
ขอสักกี่ไฟต์ได้ไปน่ะ หรือว่าไฟต์หน้าเลย
อ๋อสักสองสามไฟต์นะครับทำไฟต์สวยๆครับ
อ่าบอกเสียโบ๊ทเสียโบ๊ท
อ่า
ครับ
วันนี้ก็โชว์สวยนะวันนี้นะเอาละครับมีโอกาสเอาบอกเสี่ยโบ๊ทหน่อยเอาบอกเสี่ยโบ๊ทหน่อย
ครับ
อยากไปพรีเมียม
ก็
เออ
ต่อไปก็เดี๋ยวดีกว่านี้แน่นอนครับ ขอได้ไปพรีเมียมก่อนครับ
<laughs> โอเคครับเอาหอมหอมรับชัยหน่อยหอมแก้มรับชัยหน่อยเอาเอาเนี่ยนี่ครับผมอ่าขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่าเอาประมาณนี้แหละ